แคงเกอร์โรคพันธุกรรมมะนาวที่หลายๆคนไม่อยากให้เกิดขึ้นในสวนของท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าถึงปัญหาและสาเหตุ พร้อมทั้งบอกวิธีการแก้ไขและป้องกันโรคแคงเกอร์ด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงโรคแคงเกอร์ของมะนาวกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมก็เอามาจากประสบการณ์ที่ทำสวนมะนาวมาและศึกษาข้อมูลมาเป็นพื้นฐานแล้วนะครับ ใครอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลดีๆอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ โรคแคงเกอร์เป็นโรคพันธุกรรมของมะนาว ซึ่งแสดงว่ามะนาวหลายๆต้นสามารถเป็นโรคแคงเกอร์ได้ นะครับ และส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับมะนาวพันธุ์แป้น ซึ่งเป็นแป้นเปลือกบางซะส่วนใหญ่นะครับ หลายๆสายพันธุ์ ส่วนถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่อยากเจอโรคแคงเกอร์ก็แนะนำเป็นแป้นพิจิตรได้นะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคแคงเกอร์ ง่ายๆเลยครับ ต้นมะนาวถ้าอ่อนแอเมื่อไหร่นะครับ โรคแคงเกอร์จะเกิดขึ้นเมื่อนั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เกิดโรคแคงเกอร์ต้องทำต้นมะนาวให้สมบูรณ์มากที่สุด แข็งแรงตลอดเวลา นะครับ แล้วจะต้องทำไงกันล่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ราก ต้องน้ำไม่ท่วมขัง ถ้าโคนต้นมะนาวน้ำท่วมขังเมื่อไหร่ก็จะทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เป็น ส่วนหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นมะนาวอ่อนแอ พอต้นมะนาวอ่อนแอก็จะเกิดเป็นแคงเกอร์นะครับ วิธีการก็ต้องยกร่องให้มันสูงมากยิ่งขึ้น หรือทำเป็นแบบวงบ่อ นะครับ ที่เป็นวงบ่อซีเมนต์นั่นเอง อันนี้คือข้อหนึ่ง ข้อที่สอง หนอนชอนใบ หนอนชอนใบเป็นสาเหตุมาจากผีเสื้อกลางคืน มาไข่ใส่ใบหรือว่ายอดอ่อนของต้นมะนาวของพวกเรา แล้วเกิดเป็นหนอนชอนใบ ถ้าหนอนชอนใบลงเมื่อไหร่ใบลักษณะใบก็จะหยิก แล้วก็ทำให้เจริญเติบโตได้ช้า ทำให้ต้นมะนาวช่วงนั้นจะอ่อนแอลง พออ่อนแอก็ทำให้เกิดแคงเกอร์ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการแก้ไขในช่วงที่ แตกยอดอ่อนเนี่ย ให้ท่านผู้ชมฉีดสารไล่แมลง หรือว่าใครมีสารไล่แมลง ตัวไหนก็ใส่ลงไปชีวภาพหรือว่า อ่าเคมีก็แล้วแต่ท่าน แต่ของผมส่วนใหญ่ใช้ชีวภาพนะครับ แล้วคราวนี้ ถ้าเกิดแนะนำเป็นเชื้อราบิวเวอเรียหรือพวกเมทาเลเซียม พวกนี้จะเป็นพวกหนอนพวกเพลี้ย สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อที่สามครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีที่เป็นสูตร เอ็น พี เค นะ อันนั้นจะทำให้ดินเป็นกรดแล้วก็ธาตุอาหารน้อยนะครับ ก็คือสูตรปุ๋ยปกตินั่นเอง เราควรที่จะใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าฉีดน้ำหมักด้วยนะครับ เพราะในปุ๋ยเคมีมีแค่ธาตุอาหารหลักเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าพืชจะต้องการเจริญเติบโตจริงๆ เขาจะต้องมีธาตุอาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริม ซึ่งอาหารรองและอาหารเสริมจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ต้นแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรใส่ ขี้วัว ขี้ไก่ หรือขี้หมูที่หมักแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่หมักจริงๆก็ ต้องทิ้งไว้นานหน่อยค่อยใส่ หรือว่าถ้าให้ดีก็ต้องหมักนะครับ อันนี้มันจะช่วยเรื่อง ทำให้ต้นแข็งแรงนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารรองและเสริมจะทำให้ต้นแข็งแรง ยกตัวอย่างเช่นแคลเซียม แมกนีเซียม และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่อยู่ในอาหารรองและเสริม ทำให้ต้นพืช หรือว่าต้นมะนาวของท่านเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ข้อที่สี่ ไตรโคเดอร์มา นะครับ ไตรโคเดอร์มาควรฉีดพ่นในช่วงฤดูฝน นะครับ อย่างน้อยๆเดือนละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ ไตรโคเดอร์มาช่วยในเรื่องอะไรนะครับ จะช่วยในเรื่องการกำจัดเชื้อราที่มันเกิดได้ทำให้เกิดโรคนะครับ เชื้อราดำ แล้วก็ราน้ำตาลอะไรพวกนี้สามารถช่วยได้นะครับ สามารถช่วยได้ เพราะว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาจะไปกินราพวกนี้ ทำให้ต้นมะนาวของท่านก็มีภูมิคุ้มกันแล้วก็แข็งแรง อย่างที่ห้าเลย การตัดแต่งกิ่ง นะครับ การตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นมะนาวได้รับแสงที่เพียงพอ ต้นโปร่งไม่ทึบมากเกินไป ไม่ก่อให้เกิดเชื้อราต่างๆ ก็ส่งผลให้ต้นมะนาวแข็งแรงได้เหมือนกัน และก็อย่างสุดท้ายเลย การดูแลสำคัญมากครับนะครับ ก็คือการดูแลการใส่ใจ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนเรางดน้ำสักหนึ่งอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เขาขาดน้ำนานเกินไป ทำให้ต้นชะงัก เดี๋ยวเขาก็อ่อนแออีกเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นแคงเกอร์อีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยตลอดเวลานะครับ ดูแลมัน ดูแลว่ามีหนอนชอนใบลงไหม มีเชื้อราเกิดขึ้นไหม เราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต้นมะนาวของท่านถึงจะแข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมาแล้วก็ศึกษามานะครับ ท่านผู้ชมคนไหนที่เจอหรือมีสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคแคงเกอร์ ก็สามารถแชร์ประสบการณ์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า เจอประสบการณ์แบบไหนมาเพื่อที่จะคนอื่นได้ดูและศึกษาเพิ่มเติมมาด้วย วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ